เฮ้ยเราเองเพื่อนจะยิง <laughs> จะยิงกูทำไม มันจะยิงโดนกำแพงไงก็ไม่รู้แฮะ สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่กับเกม Call of Duty Mobile มากลับมาอีกครั้งรอบนี้ขอเล่นแบบ frontline หน่อยละกันเนาะ ไหนเรามาลองเล่นดูซิว่า เรายังสามารถเล่นแบบเดิมได้อยู่ไหม <laughs> แบบลนๆเนี่ย เอ๊ะ อันนี้เล่นแบบไหนเนี่ยไม่ใช่ frontline แฮะ ก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ เฮ้ยยิงก่อนแล้วค่อยเล็ง แล้วก็ตาย <laughs> ดีๆนะตั้งสติดีๆหน่อย จำไว้3 นิ้ว อ๋อยึดฐานเหรอ เราก็จำไม่ได้เลยสิ ลืมปกติต้องเล่น3 นิ้ว เข้ามาตาย ออกไปกูก็ตาย เฮ้ยมันรอดเฮ้ย มันรอดจากระเบิดกูได้ไงวะ เฮ้ยบ้านะ เฮ้ยยิงก่อนไม่รู้ตายไหม เข้าไปเยอะเลยเพื่อนไปเลยไปเลยไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าหมายถึงกูเนี่ยไม่เข้า ยิงไข่เลยให้ตายเลย โอ๊ย อะไรเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนอะไรวะโอ้ ทำเพื่ออะไร เฮ้ยเราเองเพื่อนจะยิง <laughs> จะยิงกูทำไม เราเองเราเองเราเอง ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อน มันตายไหม มันตายไหมเฮ้ยเอาเฮ้ย sniper เอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ๊ยมองไม่ เฮ้ยเรามีของนี่เราไม่ได้ใช้เลยนั่นนี่ เฮลิคอปเตอร์ เอาตรงนี้แล้วกัน ยิงมันไปเถอะ
Enemy in sight!
ปิ้ว เฮ้ยเห็นแล้ว เฮ้ยมีทีมดีก็อย่างเงี้ย ทีมเราดีจริงๆ เวลาเด็ก <laughs> เฮ้ย ยังไม่ฉีดอ้อย โดนตุยหลังใช่ไหมเมื่อกี้เหมือนรู้สึกเหมือนโดนตุยหลัง เฮ้ยโอ้มีเพื่อนช่วยอ่ะโอ้ไม่ธรรมดา นี่ดิเรียกว่าทีมเวิร์ก เอาเฮ้ย ตัน มาแล้วจะมาแล้ว เออเนาะนี่ก็อย่างนี้ก็ดีเหมือนกัน ฉันเห็นเมื่อกี้ โอ้ยสุดยอดเพื่อน เฮ้ยรอบนี้มันจะยิงกำแพงนะ คนหนึ่งเขาวิ่งกันไปนะ อืม
Standing by. Repeat. UAV recon is standing by. Hardpoint contested. Hunter killer drone on standby. Hardpoint contested.
ขอสักตัวหนึ่งก่อนวะ
Reloading! Cover me! Hardpoint lost.
เฮ้ยอ๋อ เพื่อนรับกระสุนดีมากเพื่อน นะคือตัวแท้ของเรา แล้วมามองไม่เห็นกูดิ หรือเราใส่ชุดสีแดงนะเขาเลยคิดว่าเป็นพวกเดียวกัน
Stealth chopper awaiting orders. Hardpoint contested.
เออเฮ้ยหมอบยิงหมอบยิง แอบย้ายที่เพื่อนย้ายที่ละ อ้าวสวนหมด เว้ยแล้ว ไม่มีเก็บกระสุนแล้ว <laughs> ถือว่าตายเพื่อกระสุนละกันนะ
Hardpoint.
อุ้ยเสียงเหมือนสไน <laughs> เสียงเหมือนสไนได้เป็นอย่างนี้ใช่ไหม ยิงมันเลย
Stealth chopper inbound.
บอกแล้วไงเล่นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สไน เฮ้ยแต่เกมนี้มันเน้นยึดฐาน <laughs> ก็ลืมไป เราก็ลืมไป
Recon ready for deployment. Hardpoint locked down.
Hardpoint identified. Enemy down. Hunter killer drone on standby.
เชื่อเทน ไม่ได้เลย เกมมันยึดฐานแล้วแต่กูวิ่งฆ่ายิงกันมันเลย
Hostiles have the hardpoint. Enemy in sight. Tango down.
ยังขาดความแม่นนะเนี่ย ดูก็รู้
Targets in sight. Enemy down. Reloading. Contact with enemy.
ตรึง ก็ไม่ตึงเท่าไหร่หรอกว่าไปนั่น
Enemy in sight.
โอ้โหตายแล้ว จบกัน สิ่งที่วาดฝันมา นี่ ยิงเลยโดนหรือเปล่ากูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มันอยู่ข้างในได้
Contact with enemy.
เฮ้ยเล็งไม่ถูกเหมือนกันจะเอาตัวไหนที่มันเยอะเกินบางทีก็ไม่ได้เล็งด้วย
Hardpoint locked down.
เก็บซากเก็บซาก นี่คือการเก็บซาก
Changing mag. Cover me. Targets in sight. Enemy down.
หมดหมดหมด แม็กหมดแม็ก สุดยอด ว้าว
Hunter killer drone deployed.
ไปเลยโบ้ลูกพ่อ พ่อตามเลยพ่อไปคุ้มกันให้ โอ้โน เสียงนั้น นี่แบบจัดอันดับหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ที่เล่นเนี่ย ใช่ไหม เอ๊ะเมื่อกี้เราเล่นแบบทั่วไปนี่ <laughs> เราไม่ได้เล่นจัดลำดับนี่ เกี่ยวกับแรงไม่ได้เล่นนานก็อย่างเงี้ยแรงมันรีแล้ว ก็เลยเล่นด้วยกันไม่ได้ งั้นเดี๋ยวปั๊มก่อนแล้วกัน จะถึงไหนก็ไม่รู้ เฮ้ยอย่างนี้อาจเสี่ยงตายได้ เฮ้ยโอ้ปืนนายแรงมากเลยทีเดียวแต่ ไม่ไรเดี๋ยวเราเกาะเพื่อนไปก็ได้ อุ้ย เขาเห็นเราก่อน ปึ๊บ เฮ้ย อุ้ยยิงขา อุ้ยพยายามกด <laughs> พยายามกดมือให้นิ่งที่สุดแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวได้เมื่อกี้ไม่ได้ลงแรงโอ้ย หลุด อย่างนี้แหละ เขาไม่เห็นแน่ ชั่ว เลย ให้เราบุกอ่ะ นี่บุกได้ไหมขี้เกียจ
Enemy in sight!
อุ้ย เฮ้ย ว้าว ว้ามันอ้อมหลังอ่ะ หรือจริงๆเราต้องบุก เห็นปืนแดงๆไปไม่ได้ ร้อนเลย ไปประตูกัน เฮ้ยเหมือนจะมีคนอยู่ข้างหลังนะ อ้าว มีคนโดนระเบิดด้วยเว้ย เฮ้ยหลายตัวแล้วเกิน ยิงไปก่อนยิงไปก่อน ว้า เฮ้ย อยู่ตรงนี้มองไม่เห็นได้ไงวะ ได้ เดี๋ยวที่ประจำ ที่ประจำที่ประจำ
UAV online.
หมาดูมีประโยชน์กูอีกเขาบอก อุ้ยเสียงหมาตาย
UAV spotted.
เฮ้ยเอาพวกเดียว <laughs> ก็ยิงแล้วเต็มที่เลยตายเถอะ เห็นแดงๆไม่ได้เห็นปืนแดงไม่ได้
Target down. Changing mag. Enemy in sight.
เฮ้ยหลุด
Enemy contact.
เหมือนรู้สึกเหมือนจะยิงอยู่ <laughs> ไม่ได้รู้สึกไปเองนะ ว่ามันอยู่ข้างๆ ตายไปก่อน
Objective almost complete. Keep it up. Friendly hunter killer drone deployed. Predator missile inbound.
เฮ้ยมีคนได้ยินเสียงขีปนาวุธนะฮะ
Enemy in sight! Tango down!
ง่ายล่ะ ไม่ต้องพึ่งมือไม่ต้องพึ่งมือคู่หู กลับมาแบบยิ่งใหญ่ <laughs> อย่าดูเลย <laughs> หลุดมือไปหลายรอบแล้ว ไม่ต้องรีบปั๊มยศละ วันละยศไหม <laughs> คงทันอยู่หรอกวันละยศ วันละ 2-3 ยศ อย่างนี้เดี๋ยวไปเล่นกับ เพื่อนๆไม่ได้ ด่านนี้ไม่ค่อยถนัดเลยว่ะเพราะไม่รู้ว่าศัตรูมันวิ่งมาทางไหนได้บ้าง เฮ้ย <laughs> อยู่ข้างกัน เห็นแขนแวบๆป้าเอ้ย
Enemy contact! Enemy down!
บึ้มไหมบึ้มไหมไม่บึ้มไม่บึ้มอุ้ย ยืนนิ่งเกินไปเนี่ย นึกว่าระเบิดสิเนี่ย
Target's in sight! Enemy contact! Tango down! Enemy down!
โดดมาแบบเท่ โดดแบบไม่มีที่กัน
Tango down!
หมาตาย
Target's in sight! Target down! Enemy contact! Need backup!
ว้าย มันมาแบบเท่ เฮ้ย ที่จะมาก็มากันเลยละ โอ้ย
Deployed.
Tango down.
เฮ้ยไม่นะเพื่อน เฮ้ยไม่อยากบุกเลยเพื่อน
Online.
อุ้ย นี่เปิดก็ดีกว่า
Hostile Predator missile inbound.
ไม่ยอมหรอกไม่ยอม
Targets in sight.
โอ้
Hostile sentry gun in your AO.
Contact with enemy. Changing mag. Cover me.
โอ้ย
You're losing this fight.
โอ้โห ว้ายแพ้เลย <laughs> จริงจังจริงจัง เพื่อนกูไม่ตาย
Enemy in sight.
ก็ยิงโดนกำแพงไงก็ไม่รู้แฮะ แต่เละ <laughs> ยืนนิ่งๆกันตลอดเลยเหรอเนี่ย นี่เรายืนนิ่งๆกันเลยนะ
Headshot. Enemy down.
ปืนเขานิ่งเฮ้ยนี่เขาไม่มีสโคปไว้เนี่ย
UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by. Hunter killer drone ready for deployment.
ตัวเดียวไม่ต้องใช้ของหรอกมั้ง
Targets in sight. Changing mag. Cover me. Tango down. Enemy in sight. Target down.
Friendly hunter-killer drone deployed.
Enemy in sight.
Friendly airstrike incoming. Stealth chopper on standby.
หลบหลบหลบ นี่เป็นเลย
Friendly stealth chopper inbound.
อันนี้กูอยู่ตรงนี้นะ
UAV online.
Enemy contact! Enemy down!
UAV recon ready for deployment. Hunter killer drone deployed.
Contact with enemy!
Hunter killer drone on standby.
อุ้ย ฉันยังไม่ตาย ข้อความขอบคุณ <laughs> โอเค EP นี้ต้องจบไปแค่นี้
Nice work. Well done.
ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า